ครับก็สวัสดีครับนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเพจบ้านไร่นายโกนะครับ วันนี้จะพามาชม นะครับ แปลงนานะครับสวนแบบผสมผสานนะครับ วิธีทำของบ้านไร่ครับมาดูกันครับ นี่ครับก็จะเป็นการ ทำกันชนนะครับกันชน นะครับจะทำไม่ให้น้ำเข้านะครับจะเป็นนาอินทรีย์นะครับทำอินทรีย์ 1000% นะครับ แบบเกื้อกูลกันนะครับก็จะมี ต้นไม้ที่ปลูกนะครับตามโครงการ ในคัน1 ไร่ 1 แสนนะครับก็จะมี <coughs> ไผ่ครับ ไผ่กิมซุงนะครับหรือไผ่ตรงลุมแรงนะครับก็จะสับสลับกับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักนะครับ ซึ่งลงนะครับจะทำเป็นไม้ชั้นยอดนะครับเลื่อนยอด เป็นไม้ ชั้นแรกนะครับนี่ก็สลับกันนะครับ กับไผ่นะครับนี่จะเป็น ลักษณะ ซิกแซกนะครับ ซิกแซกแบบ ฟันปลานะครับ นี่ครับแซมด้วย ตะไคร้ นะครับ ตะไคร้พันธุ์เกษตรนะครับนี่นะครับระหว่างกลางไผ่กับไผ่ นะครับ ห่างกันประมาณ4 เมตรนะครับ4 คูณ 4นะครับ นี่ครับ ต้นสักนะครับ เป็นไม้เรือนยอดนะครับนี่ ครับ นี่ครับแซมด้วยต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ระยะความกว้างประมาณ4 เมตรนะครับ ตามคูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพืชชั้นแรกนะครับก็เป็น <coughs> มันเทศนะครับมันเทศญี่ปุ่นนะครับก็ลงไป นะครับ นี่ครับเป็นแนวทางนะครับ ค่อนข้างจะไกลนะครับระบบน้ำไม่ถึงนะครับ นี่ครับนี่ครับ สลับด้วยกล้วยนะครับ พืชแต่ละชนิดมันอยู่ด้วยกันได้นะครับ ปลูกซ้อนๆกันนะครับเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ ให้คุ้มค่าครับ นะครับครับ ทำเลสวนครับ ครับในพื้นที่ประมาณ7 ไร่ ครับ7 ไร่กว่าๆนะครับนี่ครับนี่ครับทำคันใหม่นะครับ นั่นก็ติดกับ ลำห้วยนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นไผ่ครับ ปลูกได้ประมาณ6 เดือนนะครับ นี่ครับเป็นโมเดลรูปแบบของสวน เกษตรอินทรีย์นะครับบ้านไร่นายโกนะครับ ก็สำหรับเพจนี้ก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ